โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ สวัสดีครับท่านปออาวุโสครับ
สวัสดีครับ
อันนี้
นอกรอบแล้วครับแหละ
แหมรอบนึงครับผม
อ๋อ แหมรอบนึงเนาะ โอเค
เชิญเข้ามานี่หน่อยครับ
เอาตรงไหนดี
นี่เลยครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่กับปออาวุโสนะครับ ก็ทำหน้าที่รักษาการนายอำเภอนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเฮาจะมาทราบข้อมูล แล้วก็เดี๋ยวหื้อปออาวุโสได้เจิญจวนป้อแม่ปี้น้องจาวอำเภอแม่ใจได้มาแอ่วงานนี้ ขอแหมสักรอบนึงครับ เกี่ยวกับตี้มาตี้ไปและจุดประสงค์ของงานนี้ครับผม
ก็คือจะอี้นะครับ ขออนุญาต ครับ นำเรียนปี้น้องผู้รับฟังรับชมตี้อยู่ทางบ้านนะครับ ก็คือสืบเนื่องจากหนองเล็งทรายตี้ท่านเห็นนี่นะครับ ประมาณ 5,563 ไร่ 8.9 ตารางกิโลเมตรนะครับ ตี้ผ่านมาเนี่ยตื้นเขินมากนะครับ จนท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีคนพะเยาคนเหนือของเฮาเนี่ยนะครับ กับท่านผู้ว่ากมล เชียงวงศ์ ได้ร่วมกับอำเภอและส่วนราชการ โดยเฉพาะโครงการชลประทานและเครื่องจักรกลของเชียงใหม่เนี่ย ได้ดำเนินการขุดลอกนะครับ เฟสแรก จริงๆ มันมีอยู่สามเฟสนะครับ ตอนนี้เฟสแรกดำเนินการไปเรียบร้อย น้ำจริงเนี่ยมีแค่ 5 ล้านลูกบาศก์เต้าอั้น แต่ปัจจุบันนี้ท่านจะเห็นน้ำเต็มไปหมดเลย ประมาณ 12 ถึง 15 ล้านลูกบาศก์เมตร เฟส 2 ก่ำลังจะขุดอยู่ตี้หัวหนองเล็งทรายนะครับ ทำเป๋นแก้มลิงประมาณ 300 ไร่ และจะทำเป๋นเกาะก๋างน้ำรูปหัวใจ คือเป๋นตี้ทิ้งดินแล้วทำเป๋นเกาะก๋างน้ำรูปหัวใจ เพื่อจะเป๋นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดพะเยาเฮานะครับ แล้วเฟส 3 ก็จะขุดเข้าไปแหมตี้เป๋นสันดอนดินและเป๋นทุ่งหญ้าตี้บ่ได้เกิดประโยชน์อะหยังเลย แต่ขอยืนยันว่าในส่วนของป่าไคร้ พื้นที่ฟื้นฟูอนุรักษ์นี่ เฮาจะบ่แตะ เฮาจะบ่ดำเนินการหยังเลย จะต้องอนุรักษ์ไว้ เพื่อตี้อยู่ของนก ตี้อยู่ของป๋า อันนี้ทุกคนสบายใจได้นะครับ เฮาจะขุดเฉพาะตี้ทำหื้อเกิดประโยชน์กับปี้น้องราษฎรเต้าอั้น ก็คือน้ำ น้ำคือหัวใจนะครับ อันนี้คือเป๋นแนวคิดของท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ซึ่งมีดำริดำเนินการทุกอย่างนะครับ จนมาเป๋นวันนี้อย่างตี้ทุกท่านเห็นนะครับ แล้วก็โครงการเรือพายประมงพื้นบ้านก็เช่นกั๋น เป๋นแนวคิดของท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ตี้อยากจะส่งเสริม ในเมื่อเฮาขุดน้ำเรียบร้อยละ ได้น้ำกั๋นหมดละ จาวบ้านยิ้มกั๋นหมดละ ต่อไปจะทำนาสองรอบ ชาวเกษตรกรบ่ว่าแคนตาลูป บ่ว่าลิ้นจี่ ก็จะมีน้ำในก๋านทำเกษตรกรรมนะครับ พอมีน้ำพอเพียงแล้ว ต่อไปก็ต้องส่งเสริมก๋านท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ ท่านก็เลยว่า เอ๊ะ เฮาจะมีอะหยังสักอย่างตี้เพื่อจะเป๋นจุดเริ่มต้นดึงนักท่องเที่ยวนะครับ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อปท. ทั้งเจ็ดแห่ง กำนัน ป้อหลวง ท่านนายกกับอำเภอก็เลยร่วมกั๋นคิดต๋ามแนวคิดของท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ ก็คือ เอาวิถีชีวิตนะครับ ซึ่งหนองเล็งทรายเนี่ยคือเป๋นแหล่งทำมาหากิ๋นของประมงพื้นบ้านอยู่แล้วนะครับ เลี้ยงมาหลายชั่วอายุคน ก็เลยมีแนวคิดว่าควรจะมีประเพณีอันดีงาม ซึ่งแต่ก่อนมันก็มีกั๋น แต่อาจจะบ่ได้รวมกั๋นเป๋นจริงเป๋นจังเหมือนครั้งนี้ ก็คือเอาประมงพื้นบ้านทั้งหมดมาแข่งขันกั๋นนะครับ สร้างเป๋นวัฒนธรรมประเพณี และตี้สำคัญตี้สุดนะครับ ปัจจุบันเฮาจะเห็นว่าความสามัคคีของประเทศไทยเนี่ยสำคัญตี้สุด ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเลยเน้นว่าเฮาจะเยียะมีกิจกรรมจาใด หื้อสร้างความรักสมัครสมาน ความสามัคคี เฮาเริ่มต้นจากจุดอำเภอแม่ใจก่อนก็ได้ ทั้ง 66 หมู่บ้าน หกตำบล เจ็ด อปท. ก็เลยมาร่วมจิตร่วมใจ๋กั๋นนะครับ โดยใช้มอตโต้นะครับ รักแม่ใจ สร้างแม่ใจ ไปตวยกั๋นอย่างยั่งยืน กำนี้นี่ฟังแล้วคือเฮาต้องทำหื้อได้นะครับ อันนี้ก็เป๋นกิจกรรมนึ่งในวันตี้ 6 ธันวา 63 เป๋นแค่จุดเริ่มต้นเต้าอั้นนะครับ ขอเน้นย้ำ ก็คือเอาทั้ง 66 หมู่บ้าน หกตำบล เจ็ด อปท. มารวมกั๋น มาแข่งกั๋น คัดนักกีฬาในแต่ละตำบลนะครับ โดยเฉพาะเยาวชนอายุบ่เกิน 18 เนี่ย เฮามีหื้อประเภทนึ่ง เพราะว่าเยาวชนคือรากฐานสำคัญของประเทศไทย ถูกก่อครับ ทางอำเภอแม่ใจเฮาเลยบ่ได้ละเลย ก็จัดประเภทนึ่งก็คือเมื่ออายุบ่เกิน 18 ปี๋ เฮาจะเอาเยาวชน จ้างบ่จ้างบ่เป๋นหยัง มาหัดมาฝึก เพื่อเปิ้นจะได้รักความเป๋นคนแม่ใจ รักหนองเล็งทรายตี้เป๋นทรัพยากรของอำเภอแม่ใจและของจังหวัดพะเยา เพื่อเป๋นของดีของประเทศต่อไป เฮาจะต้องหื้อเยาวชนมารักและหวงแหนนะครับ เฮามีส่วนร่วม หลังจากนั้นแหมกลุ่มนึ่งก็คือตั้งแต่อายุ 18 ขึ้นไป อันนี้ก็ป้อหลวง กำนัน นายก หรือปี้น้องราษฎรในพื้นที่สมัครกั๋นได้หมดเลยนะครับ โดยเฮามีรางวัลหื้อหมดเลย แล้วก็มีก๋านประกวดกองเชียร์ มีมวยทะเล แต่มวยทะเลนี่เฮาเน้นคนต้องแข็งแรง ต้องเป๋นน้ำนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตวยนะครับ อันนี้ก็คือก๋านจัดงานวันตี้ 6 นะครับ จะมีแข่งตั้งแต่เจ๊าเลยนะครับ แล้วเฮาได้รับเกียรติจากท่านร้อยเอกธรรมนัสนะครับ พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเฮาเนี่ยมาเป๋นประธานตวยนะครับ อันนี้ก็คือจะรวมคนทั้งหมดนะครับ 32,000 กว่าชีวิตในอำเภอแม่ใจเนี่ย มาสนุกสนาน มาสร้างประเพณีอันดีงาม และเดี๋ยวเฮาจะต่อยอดในช่วงพฤษภา ช่วงลิ้นจี่ออกมากตี้สุดคือช่วง 1 ถึง 20 พฤษภาของแต่ละปี๋ แต่สำคัญตี้สุดตี้ผ่านมาลิ้นจี่เฮาเนี่ย นึ่งต้องขนไปขายต่างจังหวัด ไปใส่รถไป อตกง ตก แต่ไปแนวคิดตรงเนี้ย ปั๊บ ถ้างานตรงนี้เป๋นรูปเป๋นร่าง ดีขึ้น เฮาจะประเมินนะครับ ติดต๋าม แล้วหลังจากนั้นช่วงพฤษภา เฮาจะมีก๋านแข่งเรือ ต๋อนนี้จะเป๋นสากลนักขึ้น 12 ฝีพายนะครับ ครับ โดยเป๋นโอเพ่นนะครับ คนทั่วประเทศมาแข่งได้เลย อันนี้เฮาทางทีมงานอำเภอแม่ใจนะครับ ได้โดยท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ก็ประสานทางท่องเที่ยวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต๋อนนี้จะโอเพ่น แล้วก็มาจัดงานตี้นี่เลยนะครับ เอาลิ้นจี่ คนแม่ใจก็เอาลิ้นจี่มาขายตี้นี่ มีแคนตาลูปปลอดภัยก็มาขายตี้นี่ มีบ่าเต้าบ่าแตงมาขายตี้นี่นะครับ ต่อไปเฮาก็จะสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่หลายๆ อย่าง อันนี้ขอเน้นย้ำว่าเป๋นเพียงจุดเริ่มต้นความตั้งใจ๋ของคนอำเภอแม่ใจนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ทั้งหมดของคนอำเภอแม่ใจเนี่ยจะต้องมาทั้งหมดนะครับ อันนี้คือรวมจิตรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ขับเคลื่อนแม่ใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้ที่ทีมงานของอำเภอแม่ใจทั้งหมดที่เราได้ตั้งอกตั้งใจกันนะครับแล้วก็เชิญคนในจังหวัดพะเยานะครับ มาแอวพอว่าตีเปิ้นอู้กันว่าขุดหนองเลงทรายหนองเลงทรายมันเป็นจะได้มาพอนะครับว่าเปิ้นเนี่ยจะได้พ่องนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเพียงเริ่มต้นต่ออันเดียวทางท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยของเขาเนี่ยครับจะประสานงานจะ ติดตามงบประมาณเพื่อพี่น้องราษฎรบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องราษฎรแหมนักนะครับในพื้นที่นี้นะครับ เพื่อจะเชื่อมโยงไปแหมหลาย ๆอำเภอ โดยใจ แม่ใจเนี่ยเป็นโมเดลในการเรื่องน้ำก่อน แล้วต่อไปน้ำของเจ้าหนองเลงทรายก็ไปสู่กว้าน กว้านก็ปล่อยลงภูกำยาว ดอกคำใต้จุน นะครับเชียงคำนะครับที่ผ่านมาเนี่ยน้ำโอ้หลายร้อยหลายเป็นน่าจะเป็นประมาณ 2,000 ลูกบาศก์เมตร แต่ไหลลงไปน้ำโขงเห็หมดท่านร้อยเอกธรรมนัสก็เลยให้ทุกอำเภอทำแผนที่น้ำเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วก็เริ่มต้นที่หนองเลงทรายครับ อันนี้คือที่มาที่ไปเนาะ
ครับผมโอ้โห
แต่อันนี้ยังบ่หมดเลยนะครับเดี๋ยวต้องติดตามฉากต่อไป
ครับ ครับ
เราวันเดียวนี่บ่หมดแน่นอน เพราะว่ามีนโยบายอย่างของท่านร้อยเอกธรรมนัสกับท่านผู้ว่ากมลแหมเยอะมาก ซึ่งอำเภอนะครับก็จะขับเคลื่อนไปกับอปททุกแห่งแล้วกับปหลวงกำนันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือราษฎรในพื้นที่อำเภอแม่ใจเขาจะต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อขับเคลื่อนแม่ใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนครับ
ครับผม ขอบคุณปออาวุโสนะครับนะก็ได้ข้อมูลอย่างแน่นเอียดสำหรับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็น่าจะสนุกม่วนขนาดนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการซ่อม ถือว่าเป็นการซ่อมใหญ่ด้วยครับเนาะโอเคครับผมขอบคุณท่านปอครับนี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ นายพีรัตน์จันทิมานะครับ นี่ปออาวุโสของเราก็ได้ให้ข้อมูลแล้วนะ มาช่วยงานกันนะครับ คนแม่ใจต้องรวมใจกันแล้วครับ ตอนนี้เราได้โครงการที่ถือว่าเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ บ่ได้เกิดขึ้นมาอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาสานต่อโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จนะฮะมารวมแรงรวมใจกันเรามาเริ่มต้นจากวันที่ 6 นี่นะฮะมาดูการแข่งเรือของพื้นบ้าน และก็เป็นการซ่อมใหญ่เพื่อเตรียมรับงานใหญ่ในปีหน้าพฤษภาขายลิ้นจีขายผลไม้ต้องอาศัยงานใหญ่ ๆ แบบนี้มาช่วยกันนะครับผม อันนี้ต้องสวัสดีครับประกอบนั้นครับปิด เป็นได้ฟังวันนี้
ก็วันนี้ เป็นการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นแล้วเนาะเพราะว่าเขาก็ได้ประชาสัมพันธ์หลาย
เนาะ
ๆ ช่องทางแล้ว
ครับ
วันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งช่องทางที่จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการแข่งเรือ ประเพณีพื้นบ้านของกลุ่มประมง กลุ่มเกษตรกรของอำเภอแม่ใจ ก็หลังจากที่วัตถุประสงค์ ท่านรักษาการท่านนายอำเภอแม่ใจได้อู้เรียบร้อยแล้วผมก็ขอเชิญชวนครับเชิญชวนพวกท่านครับที่ท่านชมคลิปนี้ให้เข้ามาแอวนอกจากท่านจะได้มาเห็นการแข่งเรือพายแล้วท่านจะได้มาเห็นภูมิทัศน์อย่างต่างๆ ของหนองเล็งทรายที่เขาทำได้ทำการปรับปรุงขึ้นมานะครับเนาะแล้วจริงๆแล้วมันจะมีวิถีชีวิตหลายอย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับ
ครับ
นี่จะเป็นเมืองเก่าของหนองเล็งทรายจะมีอยู่หลายเมืองอยู่
ครับ
เดี๋ยวในอนาคตเขาจะทำประวัติไว้ว่า ตรงจุดเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยเป็นเมืองอย่างเมืองอย่าง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประวัติศาสตร์ ครับ ของอำเภอแม่ใจของหนองเลงทราย เพราะฉะนั้นท่านมาดูการแข่งเรือในวันที่ 6เนี่ยท่านก็จะเห็นวิถีชีวิต ท่านก็จะเห็นอย่างหลาย ๆ อย่างเขามาเห็นในวันนี้ แล้วท่านจะมาเห็นในวันหน้าแหมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเชิญชวนครับเชิญชวนเข้ามาแอวบ่ว่าจะเป็นทางพ่อแม่พี่น้องอยู่จากอำเภออื่นๆทั้ง8อำเภอของจังหวัดพะเยารวมถึงพี่น้องทั้งต่างจังหวัดด้วยครับทุกท่านนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วเชิญชวนเข้ามาแอวมาดูวิถีชีวิต
ครับ
มาดูการแข่งเรือ แข่งขันมวยทะเลครับเนาะซึ่งการแข่งเรือในครั้งเนี้ยก็จะเน้น คนในพื้นบ้านเขาที่เป็นทำการประมงนะครับถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอำเภอแม่ใจที่มีการทำกิจกรรมในรูปแบบนี้นะครับท่านมานั่นถือว่าท่านได้มาเปิดประวัติศาสตร์ของอำเภอแม่ใจในครั้งนี้ด้วยนะครับครับเชิญชวนนะครับ
ครับขอบคุณปกนันคำพันธ์ครับผม
เชิญชวนครับ
ก็
หน่อยเออ
คลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วอย่าลืมเจอกันในวันที่ 6 แน่นอนนะฮะวันที่ 6 แข่งเรือตรงนี้ครับ
ทางร้านเรือมาพร
ครับผม <laughs> โอเคครับนี่
เออนี่ประตูมิติโดเรมอน
นี่ฮะ
เพื่อประตูสู่ท่าเรือหนองเล็งทราย
อ๋อ
เออเอาเปิดก่อน
ต้องเปิดประตูหน่อยกัน
เออ
อันนี้ใครเป็นคนออกแบบนะครับนี่
เราจะเปิดแล้วนะ
เปิดเลยครับ โอ้ แล้วผมต้องเดินเข้ากันนี่
เออเดินเข้าไปเลยครับ
นี่ครับโอ้โหนี่ประตูนี่
สู่ท่าเรือหนองเล็งทราย
นี่ครับ
เอาน้องๆคน
ถ้าเปิดแล้วปะงามๆจะอีนี่ รับรองว่าประตูคันไดบ่แห้งแน่นอน <laughs> หัวคันไดบ่แห้งเด้อ สุดยอดครับ ขอบคุณครับ นี่
เขียงพ่อ
bye bye หน่อย bye bye เออเชิญชวนนะครับ โอเคต้อมมาถ่ายประตูมิติเขา
โอเค